กินให้น่ารัก
รู้ไหมเวลาผู้หญิงกินเปิดเนี่ยมันน่ารักนะเนี่ย
จริงเหรอ
จริงดิ
โอ้โห
จริงดิ
กินผัก
โหนารากินแต่หมูไม่กินผักเลย ใส่ผักให้หน่อย
จะกินผักใช่ไหม
เออดอกกินมันจะได้ขี้จะได้อะไร
กินให้ตกใจหมูกระทะต้องกินหมูสิอยากกินผักกิน
เสือแยด
อันนี้ตัวเท่าไหร่จ้ะแม่
250จ้า
ทำไมมันแพงจังล่ะ
เสื้อยืดแท้100%นะจ๊ะ
ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่เสื้อยืดแท้100%ถ้า100%ต้องแบบนี้ค่ะ อย่ามาโกหกให้มันมากนะแม่ ถ้า100%ต้องแบบนี้ค่ะ
เพื่อนกับผู้ชาย
แหมที่มีผู้ชายเนี่ยซื้อของให้มันเลอใจเลยนะที่เพื่อนไม่อยากซื้อให้เลย
คือแบบนึง เดี๋ยวแป๊บนึง มึงไม่มีมือแล้วทำอะไรกูไม่ได้ไง มึงไม่มีมือแล้ว
ได้อ่อนให้จ้า
เฮ้ยมือนี้เท่าไหร่อ่ะ
พันกว่าบาทไง
เออออกไปก่อนนะเดี๋ยวโอนให้ เดี๋ยวฉันเลี้ยง เดี๋ยวฉันเลี้ยง
ของฟรี
อันนี้ตัวเท่าไหร่อะคะ
ให้ฟรีค่ะ
ไม่เอา หนูไม่ใช่คนแบบนั้น หนูไม่ได้เห็นแก่ของฟรี ตัวเท่าไหร่ขายมาเหอะ
ไม่เอาค่ะให้ฟรี
ไม่เอา หนูไม่เอา หนูขอเสียเงินแล้วกัน หนูไม่ใช่คนที่อยากได้ของฟรี เท่าไหร่พี่
ให้ฟรีค่ะ
อ่ะงั้นเอาก็ได้ก็ได้ไปไปขอบคุณนะพี่นะ
หนักว่า
โอเค หนูไม่ใช่คนแบบนั้น หนูไม่ได้เห็นแก่ของฟรี หนูไม่ใช่คนแบบนั้น หนูไม่ได้เห็นแก่ของฟรี
เออ ไม่ใช่มั้ง
แม่มันเท่าไหร่นะ
10 บาทจ้าลูก
ไม่ใช่พระจ้ะ หนูไม่ใช่พระ หนูไม่ใช่พระจ้ะ